ในคืนที่ฉันอยู่บ้านลำพังอยู่ๆเพื่อนของลูกชายก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมสีหน้าแตกตื่น ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคำพูดในคืนนั้นจะเปลี่ยนมุมมองของฉันที่มีต่อความเหงาวัยเกษียณไปตลอดกาล หลังจากเกษียณฉันก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่ ลูกชายทำงานต่างจังหวัดไม่ค่อยได้กลับบ้าน ความเงียบในตอนกลางคืนบางครั้งมันก็ทำให้ใจว้าเหว่แบบบอกไม่ถูก คืนนั้นฝนตกหนักลมพัดจนบ้านสั่น ฉันกำลังเตรียมจะเข้านอนอยู่พอดี ทันใดนั้นประตูห้องก็ถูกเคาะแรงๆ เมื่อฉันเปิดออกไปก็เห็นนัทเพื่อนสนิทของลูกชาย ยืนอยู่ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล ป้าขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจทำให้ตกใจ ผมเพิ่งโดนที่พักไล่เพราะเกิดเรื่องเข้าใจผิด ผมไม่รู้จะไปไหนเลยมาหาป้าได้ไหมครับ ฉันมองหน้าเด็กหนุ่มที่ลูกชายรักเหมือนน้องชาย แม้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่ฉันก็เอ็นดูเขามาตลอด ฉันจึงเปิดประตูให้เขาเข้ามาหลบฝน ทำอาหารอุ่นๆให้และถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น นัดเล่าไปน้ำตาก็คลอไป เขาไม่ได้อยากรบกวนใครแต่ไม่มีที่พึ่งจริงๆ เมื่อได้ฟังแล้วฉันรู้ทันทีว่า บางครั้งผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เป็นฝ่ายให้เสมอไป บางครั้งเราก็ได้เรียนรู้ความหมายของการมีตัวตนจากคนรุ่นเด็กเช่นกัน ระหว่างที่ฝนโปรยลงนอกหน้าต่าง เราได้นั่งคุยกันเรื่องชีวิตความกังวลและความหวัง ฉันเข้าใจทันทีว่าความเหงาของฉันไม่ได้มีเพียงฉันที่เผชิญอยู่คนเดียว เมื่อฝนหยุดนัดก็ยกมือไหว้แล้วพูดว่า ป้าขอบคุณนะครับถ้าไม่มีป้าในคืนนี้ ผมคงไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงจริงๆ ในวินาทีนั้นฉันยิ้ม และรู้ว่าการช่วยเหลือเล็กๆของเรา อาจกลายเป็นแสงสว่างในวันที่มืดที่สุดของใครบางคน บางที รักยามเย็น อาจไม่ได้หมายถึงความรักแบบหนุ่มสาว แต่หมายถึงความอบอุ่นที่เราแบ่งปันกัน ระหว่างคนสองรุ่นที่ต่างต้องการใครสักคนพอๆกัน ถ้าประทับใจกับเรื่องราวคืนนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อรับฟังเรื่องเล่าซึ้งใจแบบนี้อีกนะคะ